สวัสดีทุกๆคน วันนี้นีน่าจะพาไปตกปลาโทส หรือเรียกอีกอย่างว่าปลาคอด ไปเราไปกันเลยนะคะ ท้องฟ้าแถวบ้านสวยงาม เราเข้าเขตนอร์เวย์แล้วนะคะ คืนนี้พักอยู่ที่ลูลูสโฮเทล จะติดกับชายแดนสวีเดนนะคะ แวะดื่มกาแฟข้างทางกันนะคะ เห็นอย่างเงี้ยขับรถมานานแล้วนะคะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้ค่ะ แวะเก็บภาพตัวเองสักหน่อย แล้วก็ออกเดินทางต่อค่ะ เรามาถึงที่นี่ประมาณ 3 โมงเย็นนะคะ เลยทานข้าวก่อน และรีบเดินทางต่อค่ะ ดูบ้านเรือนของชาวนอร์เวย์นะคะ แล้วก็ภูมิประเทศของเขาจะเป็นภูเขาตลอดเลยค่ะ จะต่างจากสวีเดนมากเลย น้ำนี่ใสมาก ใสจนเป็นสีเขียวเลยค่ะ สวยจริงๆ เราแวะทานอาหารเย็นกันที่นี่นะคะ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ 6 โมงเย็น เก็บรูปไว้เป็นที่ระลึก วิวสวยมากๆเลยจ้า บรรยากาศก็ดี ออกเดินทางกันต่อนะจ๊ะ เพราะว่าระยะทางนี้ไกลมาก และเราก็ไม่รู้ด้วยว่าไกลแค่ไหน จนกว่าจะถึงโรงแรม ตอนนี้เราจะมุ่งสู่โทรสตีเกน ตอนนี้เพื่อนเรา อยู่ที่โรงแรมแล้วนะคะ เพราะเขาไปอีกเส้นทางหนึ่ง แต่เราต้องการมาเส้นทางนี้ เพราะเขาบอกว่าสวยมากๆ เส้นทางขึ้นเขาตลอดเลยค่ะ สองข้างทางเป็นเหว แต่วิวนี่สุดยอดจริงๆ ดูบ้านเรือนสิ ตั้งอยู่บนเนินเขา ดูสิ ภูเขาเสียดฟ้าเลย ตลอดทางเลยค่ะ ทุกคนดูนะ เราแวะถ่ายรูป เราจะมองเห็นถนนด้านล่างเลยนะคะ สวยงามมาก เรากำลังจะขึ้นเรือข้ามฟากไปโอเลอซุนค่ะ ถึงโอเลอซุนแล้วนะคะ ขณะนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มครึ่ง แล้วค่ะ เช้านี้ที่โรงแรมค่ะ เมื่อคืนเช็คอินที่โรงแรมประมาณเกือบเที่ยงคืนนะคะ ต้องให้เพื่อนคอย เลื่อนกับทาง reception นะคะ อาหารเช้าที่นี่น่าทานมากเลยค่ะ หลากหลาย โดยเฉพาะปลาแซลมอน ตรงห้องอาหารเราจะมองเห็นวิวข้างนอกนะคะ จะเห็น เรือข้ามฟากจอดอยู่ลำใหญ่มากเลยค่ะ ชมตัวเมืองได้แป๊บเดียวเอง ต้องออกเดินทางแล้ว จุดหมายปลายทางยังไม่ถึงนะคะ อีกหนึ่งสถานที่ที่อยากให้มาเยี่ยมเยียนนะคะ Atlantic Ocean Road สวยงามค่ะ เราแวะตกปลาข้างทางกันจ้า ไม่ได้ปลาสักตัวเลย คนตกปลาเยอะมากเลย เส้นทางสายนี้สวยงามมากเลยจ้ะ โดยเฉพาะสะพาน นอร์เวย์นี่ถือเป็นประเทศที่ร่ำรวยนะคะ เพราะมีน้ำมันเป็นของตัวเอง เลยไม่เข้าร่วมกับยุโรป เรามาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะทุกคน เวลโฮลเมน นี่เป็นบ้านพักของเรานะคะ มีห้องรับแขก ห้องครัว ห้องน้ำ ห้องนอน แยกกันหมดเลยค่ะ กว้างมาก พระอาทิตย์ขึ้นยามเที่ยงคืน บรรยากาศรอบบ้าน ในยามเช้า ไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกเลยค่ะ เราเช่าเรือประมง ลำใหญ่มาก เพื่อไปตกปลากลางทะเล ดูสิทุกคน นีน่าตกได้ปลาโทส ตัวใหญ่มาก ตัวนี้น้ำหนักประมาณ 13-14 กิโลนะ ตื่นเต้นมากเลย ปลาเยอะมากเลย แค่เหวี่ยงเบ็ดลงไปแป๊บเดียวปลาก็กินติดเบ็ดแล้ว และขอบอกนะว่าเป็นผู้หญิงที่ตกปลาได้ตัวใหญ่ที่สุด ผู้ชายสองคนตกยังไม่ได้ตัวใหญ่เท่ากับนีน่าเลย เราตกได้ประมาณ 70-80 กิโล พอถึงฝั่งเราจะทำการแล่เนื้อปลากัน เขาจะมีบ้านสำหรับแล่เนื้อปลาโดยตรง และมีช่องให้เราฟรีซปลาด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับนีน่าด้วยค่ะ